ทุกคนเรามาถึงบ้านกันแล้วนะคะ แบตหมดในป่าพอดีค่ะทุกคนดูค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ดอกมันจะใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาไปตัดขาดูนะคะ ทุกคนว่ามันยังกินได้อยู่หรือเปล่าเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาจากเก็บเห็ดนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนก็รีบมาตัดขาเห็ดเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปนะคะ ยอดรวมรายได้ในการเก็บผลไม้ป่าขายหรือว่าบลูเบอรี่ขายที่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือปีนี้ค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราคาดหวังกับเงินแสนไว้ ว่าเราจะได้เงินแสนหรือเปล่าปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะคุยไปแล้วก็ตัดขาเห็ดไปนะคะ สมุดเล่มนี้นะคะก็เป็นสมุดที่ใช้จดนะคะ รายชื่อของลูกค้าค่ะทุกคน รายชื่อออเดอร์ต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ ยอดรวมเราปิดจ็อบเมื่ออ่าเมื่อวานค่ะทุกคน เมื่อวานก็คือวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะ เราเริ่มเก็บบลูเบอรี่เนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบ กรกฎาคมค่ะทุกคนสิบ กรกฎาคมจนถึง สิบห้า สิงหาเนี่ยก็คือเดือนกว่าค่ะทุกคน เดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะหนึ่งเดือนกับอีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ประมาณ ห้า อาทิตย์นะคะ เพราะว่าออเดอร์เราหมดแล้วนะคะ แล้วผลไม้ช่วงนี้มันก็เก็บไม่สวยแล้วค่ะทุกคน มันก็ยังมีให้เก็บนะคะ แต่มันเก็บแล้วมันจะแตกนะคะ เราก็เลยปิดออเดอร์นะคะ ก็คือปิดจ็อบปีนี้นั่นเองนะคะ สรุปยอดรวมรายได้ปีนี้ค่ะทุกคน เป็นปีที่เราคาดหวังกับบลูเบอรี่ไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เรานี่ก็คือตัวคุณแม่เองเนี่ย เพราะว่าพี่เพลงนะคะ พี่เพลงเริ่มโตขึ้นเยอะจากปีที่แล้วที่น้องเก็บช่วยแม่ได้แค่ถังเดียวนะคะ ทุกคน พอปีนี้นะคะ น้องก็ช่วยช่วยได้เยอะเลยค่ะ ช่วยเก็บได้หลาย หลายถังเลยทีเดียวนะคะ ยอดรวมปีนี้นะคะ เมื่อวานนั่งเปิดสมุดนะคะ แล้วก็ดูยอดรวมรายได้นะคะ อยู่ที่ ยังไม่ได้รายได้ดีกว่า อยู่ที่ถังนะคะ เราได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด ถังค่ะทุกคน เจ็ดสิบเจ็ด ถังเนี่ย ตีเป็นถังละ ห้าสิบ ยูโรนะคะ บางถังก็ สามสิบห้า ยูโร เพราะว่าเราขายแบบไม่ทำความสะอาดนะคะ แต่ เจ็ดสิบเจ็ด ถังเนี่ยไม่ได้เก็บคนเดียวนะคะ มีเพื่อนช่วยเก็บค่ะ เพราะว่าออเดอร์เรามันเยอะแล้วเราเก็บไม่ทันนะคะ แบ่งให้เพื่อนช่วยไป สิบเจ็ด ถังค่ะ สิบเจ็ด ถังนะคะ นั่นหมายความว่าอีก หกสิบ ถังนั้นก็คือเราเก็บเองค่ะทุกคน โอ้โห ยอมพอเรามาดู ดู จำนวนถังแล้วเราก็คิดกลับไปอุ้ยเราเก็บมาได้ยังไงตั้งเยอะขนาดนี้นะคะหกสิบถังนะคะ ก็เอาหกสิบถังนะคะคูณนะคะ คูณ คูณสามสิบเก้าป่ะนะคะเงินบาทมันแตะสามสิบเก้าเมื่อสอง สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะเราคูณสามสิบเก้าเราจะได้เงินเยอะนะคะคูณไปคูณมามันได้แสนกว่าๆค่ะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้ดูนะคะ ขึ้นตัวเลขให้ดูแสนกว่าบาทนะคะนั่นหมายความว่าปีนี้เงินแสนเราแตกค่ะทุกคน แสนกว่าบาทนะคะนี่คือตัวเลขนะคะแสนกว่าบาทนี่คือตัวเลขที่เรา ขายได้นะคะแต่เงินนะคะ <laughs> เงิน ก็ ส่งกลับบ้านนะคะส่งไปให้คุณแม่ที่ประเทศไทยนะคะแล้วก็แบ่งให้น้องเพลงไปด้วยนะคะซื้อกับข้าวบ้างนะคะเติมน้ำมันรถบ้างนะคะก็ รายจ่ายก็ยิบย่อยออกไปนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ารายจ่ายที่เราลงทุนกับการเก็บบลูเบอรี่เนี่ย กับสำหรับคนไทยที่อยู่ในฟินแลนด์นะคะเราไม่ไม่ได้บินมาเก็บเหมือนพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่บินมาเก็บเนาะเราอยู่ที่นี่นะคะเอาจริงๆคือ อ่าค่าใช้จ่ายเราไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนนะคะแทบจะไม่มีมีค่าน้ำมันค่ะค่าน้ำมันเดือนหนึ่งที่เก็บมาเนี่ยตัวเองเติมไป หนึ่งร้อยยูโรหนึ่งร้อยยูโรนี่คือ ขับไปรับลูกไปโรงเรียนขับไปทำงานขับเข้าป่านะคะหนึ่งร้อยยูโรค่ะเฉพาะตีค่าน้ำมันนะคะแล้วก็มีค่า ค่าค่าถังนะคะเพราะว่าเราขายถังให้ลูกค้าด้วยนะคะเราแถมถังให้เขานะคะ ค่าเฉพาะค่าถังเนี่ย เราซื้อหมดประมาณอืมแปดสิบยูโรค่ะทุกคนค่าถังก็แพงนะนะเพราะว่าเราขายได้ตั้งเจ็ดสิบเจ็ดถังนะคะทุกคนมีค่าลังด้วยนะคะทั้งค่าถังค่าลังเนี่ยตีรวมๆกันแล้วแปดสิบยูโรนั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายของเรานะคะทั้งหมดนะคะในตลอดห้าอาทิตย์ที่เราเก็บบลูเบอรี่ขายเนี่ย เราจ่ายไปแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบยูโรนะคะแต่เราเก็บมาได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ยูโรค่ะทุกคนก็บวกลบคูณหารไปแล้วก็เอามา คูณเงินไทยนะคะสรุปว่ามันยังแตะหลักแสนอยู่ค่ะทุกคนค่าใช้จ่ายเราไม่มีอะไรเลยค่ะทุกคนมีหนึ่งร้อยแปดสิบยูโรมีค่ากับข้าว <laughs> ค่ากาแฟเราไม่นับรวมนะคะเนาะค่ากับข้าวกับค่ากาแฟเราไม่นับรวมเรามีแต่ค่าแรงค่ะทุกคนค่าเหนื่อยค่าค่าความอดทนของเรานั้นนะคะทุกคนก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ปีนี้ เราสามารถหารายได้นะคะหนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนบาทที่เราตั้งเป้าไว้มันก็ทะลุเป้าแล้วจริงๆค่ะทุกคนเนาะเนี่ยค่ะหลังจากที่ปิดฤดูกาล เก็บบลูเบอรี่บู <laughs> หลังจาก หลังจากที่ปิดฤดูกาลเก็บบลูเบอรี่แล้วทุกคนดูค่ะ นี่คือเห็ดทั้งนั้นค่ะทุกคนปีนี้เห็ดออกเยอะมากนะคะปีที่แล้วทำคลิปเห็ดไป ไม่กี่คลิปนะคะเพราะว่าเห็ดมันแห้งมันไม่มีค่ะทุกคนแต่ปีนี้จะบอกว่า ไปดูคลิปพี่ๆหลายคนเพื่อนๆช่อง YouTube หลายคนนี่คือแบบเห็ดแต่ละช่องนี่คือสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนเนาะก็สวยงามนะคะทุกคนเนี่ยเราไปช้าไปนิดนึงนะคะถ้าเราไปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเราจะได้ดอกที่มันกำลังตุมๆกำลังน่ารักอย่างนี้นะคะก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะทุกคนเนาะตัดขาเห็ดยังไม่เสร็จนะคะทุกคนเดี๋ยวกลัวคลิปจะยาวไปก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของเราเนาะในปีนี้นะคะ หนึ่งแสน บาทของเราก็แตกจนได้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้านะคะก็ขอนะคะขอให้ผลไม้ป่าดกๆนะคะดกๆปีนี้แล้งไปนิดนึงแต่เราก็ยังสามารถทำเงินได้นะคะบางป่าเขาก็ยังมีผลไม้พอให้เราตักนะคะ สำหรับ ช่อง Timo Roosa ไทยฟินนะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้สำหรับแรงงานเก็บผลไม้ป่านะคะที่ เดินทางมาจากประเทศไทยนะคะมายังประเทศฟินแลนด์แล้วก็ประเทศสวีเดนนะคะก็ได้ข่าวว่าหลายๆคนหลายๆท่านก็ มีเขาเรียกว่าอะไรนะคะก็มีข่าวนะคะมีข่าวออกมาเหมือนกันนะคะว่าแรงงานไทยเนี่ยก็ติดนะติดโควิดสิบเก้านะคะที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็ทางที่ประเทศสวีเดนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สามารถ เก็บบลูเบอรี่นะคะเก็บหมากไม้นั่นเองนะคะก็สามารถเก็บได้ให้ได้เยอะๆนะคะหอบเงินแสนนะคะกลับประเทศไทยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ อะไรลูก เอาอะไร
เอาอันนี้
เอาก็เอาไปสิลูกอืมพี่เพลงมาหมอบหมอบอยู่ข้างหลังแม่นะคะ <laughs> ให้ทุกคนนะคะมีเงินแสนกลับบ้านกันทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินขอตัวตัดขาเห็ดก่อนค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เราตัดขาเห็ดกันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกรดที่เล็กนะคะยังยังอ่อนๆอยู่เนาะยังกรุบกรุบกรอบกรอบนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่มันค่อนข้างแก่แล้วนะคะแต่เราจะเช็ค ขามันดูอีกทีนึงนะคะเพราะว่า เนี่ยขามันก็ยังสามารถเอาไปทำ กินของแซ่บๆได้นะคะ